ดูไฟครับดูไฟมีเมียคนเดียวจะเป็นนายได้จะเลย
นี่
ไม่ก็ วันนี้กินกับลุงหนึ่งจะปามาที่ร้านครัวเมียนาย แต่ลุงหนึ่งไม่ใช่คนนายเมียเนอร์ลองไปดูเพื่อนเมียอย่างพ่องไป ครอบครัว ยากคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น คนรอเพียบ มาตอนเที่ยงนี้ต้องรอเมินน้อยนะครับใจเย็นๆนะครับโอ้โหดูไฟครับดูไฟ แล้วเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะนะครับ รอมาจัดเมินมาแล้วครับกะเพราเล็บมือนางบวกกับหมูกรอบของคนอื่นเปิ้นกระชังผสมกันกี่อย่างก็ได้เนอะแต่ของป้าหนึ่งเอาสองอย่างเพราะว่าชอบกินเล็บมือนาง บางคนห้องส้นเท้าไก่นะ แล้วก็หมูกรอบ มาเป็นถาดเลยครับจานนี้บวกไข่ดาวแล้ว65 บาทเองเนอะ น้ำซุปตาคนเดียวนะครับ รสชาติกลมๆเพราะว่าวันนี้พ่อหนึ่งสั่งเผ็ดน้อยเดี๋ยวรอหมูกรอบกันเนาะ จีมันต้องซดกำยังไงจี หมูกรอบกรอบแต้ๆเลยครับ อย่างเกี้ยวกรอบกรอบอยู่
กะเพราเอ็นแก้วนะครับเปิ้ลบัจเจ้ฮื้อน้อยๆนะครับล้นๆนะครับดู
พอบะหันเข้าแล้วดูรสชาติเป็นจะได้นี่ขอพ่อหนึ่งลองกำเนอะ
นะครับคนหนึ่ง ครับ เห็นอย่างนี้ราคาแค่55 บาทเองนะครับ
55 บาทเอง
แม่นครับคนหนึ่ง
รวมไข่ดาวอ้าวเหมือนไม่ไข่ดาว
บนคายาวครับ
เอ็นนุ่มเลยเนาะ
นะครับกรุบๆเลยกำลังล้ำเลย
ได้เคี่ยวมีรสชาติของผักกะเพราซึมเข้าไปในเอ็นเลยครับ
แม่นครับ
ต้องลองครับ หากินยากกะเพราเอ็นนี่บ่เคยกินที่ไหนนี่
นี่อย่างครับเนี่ย
กะเพราวุ้นเส้น บ่เคยกินที่ไหนเหมือนกัน
ผมก็ไม่เคยกินเลย
เอาละอันนี้นะครับลักกินของเปิ้ล ต้องกินกันยังไง เดี๋ยวเจ้ามันจะมาหอม หอมแต่ วุ้นเส้นมันห่อนครับ ห่อนถึงห่อนนี่แต่ เนาะ
เผ็ดฮ้อนเหมาะขนาดเลยป้าหนึ่ง
โอ้โหเป็นตั้งชื่อแบบเมียนายพ่ออย่าง น่าจะล้ำจนพอเมียเนี่ยก็เข้าให้กินแล้วก็บ่ยอมกินเมียเลยนาย
แต่มาหนึ่งนี่บรรนายเมียนเหรอ
นี่เมียคนเดียวจะเป็นนายได้จะเลย
เอ๊ะ
ไม่ก็ แต่กี้เชฟบอกมีเวลาอู้อยู่หน้าเถา มาจัดเตี้ยงคิวเป็นซาวปุ่นนะครับขอถามว่าร้านครัวเมียนายนี่ชื่อมาจากไหนนะครับ
เนาะ จื่อมันกะ
ครับ
จื่อก็มาจากอันเนี้ยครับแต่ก่อนตอนคบผมใหม่นี่ น้ำหนัก40นะครับ
อ๋อ
แล้วพอดีผมทำอาหารให้กินเรื่อยๆแต่เดี๋ยวนี้เพิ่มเป็นเท่าตัวแล้ว
อ๋อครับเป็น60-70ละครับ
ก็เลยนาย
อ๋อ นายเมียเนอะไม่ใช่เมียนาย หรือว่าโดนเมียนายฆ่า
เออก็ว่าครับ
แต่รสชาติของกะเพราที่นี่ลำมากๆครับ ไม่ได้ลืมนะครับร้านครัวเมียนาย ถ้านายเมียกลับมาที่นี่หรือถ้าเมียนายแล้วกลับมาที่นี่ก็ได้ครับหรือคนเมียบ่นายกลับมาได้ครับเปิด 11 โมง ถึง 2 ทุ่ม โดยประมาณนะฮะยกเว้นของหมดก่อนวันหยุดบ่มีเนาะครับ
ครับ
ถ้าเมียนายอาจจะหยุดก็ได้มาให้ได้นะครับ ร้านครัวเมียนายกินแล้วบ่ต้องกลัวเมียนาย กลัวจะนายเมียคนเดียวบ่ได้ครับตำขนาดเลยครับอยู่แถวบ้านมอนซอยเรือนแพ1เนอร์